อยากได้สตั๊ดตัวรองท็อปในงบ หนึ่งพัน บาท มีจริงไหม มาหาคำตอบกัน คำตอบก็คือ มีจริงครับในร้าน Mini Mall All Outlet นะครับ ไปกันกับรุ่นนี้เลยครับ แผ่น Super Sonic ยี่สิบสามจุดสอง ตัวรองท็อป รุ่นนี้นะครับ ราคาเต็มน้องอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าวันนี้จัด flash sale ครับ ลดเหลือเพียงคู่ละ เก้าร้อยหกสิบห้า บาทเท่านั้นเองครับ รุ่นนี้นะครับตัว upper ของเขานะครับเป็นวัตถุดิบไมโครไฟเบอร์ มีความทนทานต่อแรงเสียดทานสูง มีน้ำหนักเบา กันน้ำ มาพร้อมกับเทคโนโลยีการอัดลายไปที่ตัว body ของน้องนะครับ ชุดพื้นของเขานะครับเป็นโครงสร้างแบบผสม ระหว่างปุ่มกลมสลับปุ่มใบมีดครับ ชุดพื้นแบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองสไตล์การเล่นที่หลากหลาย พี่ๆท่านไหนชื่นชอบกดเลย